สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขน ห้วยยาง มื้อนี้สาวขน ห้วยยางก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ ถือกะต่าเลาะโคกเลาะป่ามื้อนี้ มุ่งหน้าขึ้นไปดอนพู้นแหละ <laughs> หนาวมีแต่ขี้ตม หากะขึ้นตั้งแต่หลกกล้าเนาะ สิไปเลาะโคกเลาะป่า เพราะว่าเห็นแถวอื่นหาเห็ดออกเนาะ ผู้ใดก็ได้เห็ดหวา เห็ดละโงกมาหยังนะหั้นแหละ บ่ฮู้ว่าแถวนาสาวขนสิออกหรือบ่เนาะ มื้อนี้สาวขนก็สิย่างเลาะขึ้นไปหา เลาะขึ้นไปทางพุ้นแหละ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ บ่ฮู้ว่านาสาวขนมันออกหรือบ่เนาะ สาวขนก็บ่จักคือกัน มื้อนี้ก็สิลองเลาะโคกยามแลง คันว่าออกก็จักว่าเขาหาเบิดแล้วบ่จัก <laughs> ใส่กุ๊บบ่ได้เสื้อแขนยาว จะแม่นซาด ยุงสิหามเลยเนาะ เพราะว่าแก้เสื้อขี้ตมออกเนาะ เสื้อหลกกล้าแล้วก็แก้ออก แล้วก็ลืมใส่เสื้อแขนยาว ขึ้นมาทางโคกกะ มีตากล้า นาโคกสาวขนเองอันนี้ แต่ดอนสิไปหาเห็ดบ่แม่นดอนนาสาวขนเนาะ แต่เป็นนาติดกันหั้นนะ นาติดกันกับนาสาวขน นาสาวขนบ่มีหยังดอก แปน ถางถิ่มเบิดเลยเนาะ ดอน เฮ็ดเป็นเดิ่นบ่อนเลี้ยงงัวหั้นแหละ บ่ได้ถือเสียมดอกหาเห็ดก็ได้ เลาะโคกเลาะป่า ถือเอามีดเนาะ จักสิได้หยังแหละ เลาะโคกก็ได้ บ่หลายก็ได้จักดอกจักใด <laughs> เพราะว่ามาเสียเที่ยวเนาะ เพราะบ่เคิกหลกกล้า ขึ้นแต่เว็นเพื่อมาเลาะโคกหาเห็ด ย้านว่าได้คือคนอื่น ย้านหมานหั้นแหละเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่ เลาะโคกยามแลง มอเตอร์ไซค์ มากับอีแดงน้อย อย่าดื้อ อย่าดื้อ ไปหาเห็ดไป มาไหม ฮอดโคกแล้วตอนนี้ก็ได้ เข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดเนาะ โคกป่าก็เข้ามาก็ยังบ่พ้อเห็ดจักดอก สิมีอยู่บ่เด้ เห็นแต่ส้มลิโมงใส่แกงเห็ดเด้เนาะ ยังบ่ได้เห็ด อยากเอาส้มลิโมงใส่แกงเห็ดเลย งามอีหลี พอแล้ว พอแล้ว โอ้โห สองไข่น้อย โอ้ย มานอีหลี มานกว่าหมาน้อยอยู่ <laughs> โอ้ย มาน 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 เข้ามาก็ได้แล้ว มานแล้ว สองไข่น้อยเนาะ เฮาก็สิเลาะหาเรื่อยๆ มีแต่ส้มลิโมงงามอีหลี เห็ดพีสังเฮาก็สิเอาโลดเนาะ โอ้ย อยากเน่าแหละนี่ ยังแข็งอยู่หน่อยหนึ่ง เอาเบิดเลย เห็นเป็นเห็ดหยังเอาเบิดเนาะ ขอแต่เป็นเห็ดกินหั้นแหละ ส้มลิโมงก็จะแม่นงาม เห็ดพีสังอันนี้ เห็ดเผิ้งหวาน อุ้ย ได้สามเห็ดเลย <laughs> เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดข้าวหมากก็ได้เนาะ เห็ดละโงก ได้สามเห็ดแล้ว ได้เห็ดละดอก เห็นแต่เห็ดขี้เบื่อ โอ้ย เตะหนาม <laughs> อีแดงน้อยไปเป็นหมู่ เอามาเป็นหมู่ <laughs> เลาะหาเห็ดกับบรรยากาศตอนแลงเนาะ ยุงสิหลายๆ คือบ่หมานๆ แหน่เด้ คนอื่นไปคือว่าได้พอแกง สาวขนไปฮอดสิบ่พอปิ้ง <laughs> สิได้แต่พอจี่นี่แหล้ว จั่งซี้เนาะ ฮอดบ่เห็นหยังซ้ำ เลาะหาเห็ดจนเมื่อยเนาะ หากะสิมาพ้ออีก เห็ดละโงกเหลือง บ่แม่นเห็ดละโงกขาว คนอื่นได้หาได้หลายหลายได้ เห็ดละโงกเหลืองออกเนาะ สิออกหมู่ละ 10 ดอก 20 ดอกพู้นแหละ หลายๆ เนาะ บัดสาวขนได้แหละ หมู่หนึ่งก็สองดอก ดอกก็ดอกน้อยๆ เนาะ ดอกก็ดอกบ่ใหญ่อีก สาคนอื่นสาได้สาดีเนาะ สาสาวขนเอาไปหาฮอดบ่พ้อแกง เลาะฮอบโคกก็ยังบ่ได้เนาะ เลาะให้ยุงกินซื่อๆ <laughs> แต่ก็ยังบ่ได้ หาก็ได้เห็ดสี่ห้าดอก ดอกก็ดอกน้อยๆ หนึ่ง คนอื่นไปหามีแต่ดอกใหญ่ๆ ปะๆ หมาก็เห็นสิหมาน ผู้ชายคือบ่หมานเห็ดแหน่เด้ เผาเห่าให้ผู้เจ้า เลาะโคกเลาะป่ายุงกินจนปึนเบิดเลย ยังบ่ได้หยังอยู่ สิพอแกงอยู่บ่ <laughs> เลาะโคกเลาะป่ายามแลง เลาะหาเห็ด แต่ก็บ่ได้เห็ดเนาะ ได้น้อยหนึ่ง บ่ได้หลาย เลาะหาเห็ดจนฮอบโคก ฮอบโคกโนนกลางเนาะ โนนอยู่นาสาวขนหั้นแหละ แบบนาติดๆ กันหั้น ต่างนาไผก็มี แบบเขาเลยเอิ้นโนนกลางเนาะ แต่ละคนก็มีดินบ่อนละเล็กบ่อนละน้อยหั้นแหละ เลาะจนฮอบเนาะ ได้เห็ดก็ได้ <laughs> อักโอ้ย บ่พอฮอดแกง จั่งแม่นสะผู้สาวหาเห็ดเนาะ ฮอบโคกก็บ่มีหยัง ค่ำเอาละล่ะ เลาะหาจนเมื่อย ก็ได้ส่ำนี้เนาะ ได้บ่หลาย ผู้อื่นไปหาเต็มกระบุงเต็มกระต่า อ้อก้อย เสียเวลาลกกาซื่อๆ เนาะ ฮอดบ่ได้ซ้ำ ก็อยากมาเลาะเบิ่งแหละเนาะ ว่าย้านได้พอได้แกงแลง หาเห็ดกะบ่ได้ บ่มีหยังเลย ได้น้อยหนึ่ง สาวขนก็ย่างเลาะเมือแหละเนาะ เพราะว่ามันบ่มี เลาะโคกเลาะป่ายามแลงก็บ่ได้หยัง <laughs> ได้เห็ดสามสี่ดอกเนาะ แต่ก็ดอกบ่ใหญ่ดอก ดอกน้อยๆ ตอนนี้ก็เลาะเมือเถียงนาสาวขนแล้ว เพราะว่าบ่ได้เห็ดเนาะ ก็เลาะเมือ อันนั้นก็เป็นทางเมือ ตอนนี้ก็ฮอดโนนนาเจ้าของแล้ว ฮอดนาสาวขนเองเนาะ พาย ก็สิได้ย่างเมือเถียง <laughs> หาเห็ดก็บ่ได้ บ่หมานเนาะ จักบ่หมานหรือว่ามันบ่มี สาวขนก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าบ่ได้ไปหาเนาะ มีแต่เฮ็ดเวียก ออกมานาแต่ละมื้อก็กินข้าว ลงตากล้าเนาะ บ่ได้เคยเลาะโคก เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันบ่มีหรือว่าแนวใด หรือว่าสาวขนบ่หมานก็บ่ฮู้เนาะ หากแต่ทางอื่นหาออกเนาะ แต่นาสาวขนก็คือเห็นหั้นแหละ เลาะโคกเลาะป่าจนฮอดโคกเนาะ ฮอบ ออกมาจากดอนแล้วเนาะ เพราะว่าหาฮอบโคกก็บ่ได้ ก็สิได้เมือแล้ว เพราะว่าเลาะก็บ่ได้เนาะ มันบ่มี คลิปนี้สาวขนก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อ เลาะโคกเลาะป่าหาเห็ดเนาะ แต่ก็บ่ได้แหละ ได้น้อยหนึ่ง หาเห็ดบ่หมานเนาะ เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนในคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อ